แล้วก็เสียไปลูกค้าสวัสดีจ้า วิทำได้เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อ น่ารักเห็นไหมล่ะ <laughs> บอกแล้วทำได้แต่มันไม่ทำไง <laughs> แล้วหน้าที่มันมีไว้หมดแล้วหล่อนหาเรื่องเข้าไร่เข้าสวนเองนะอย่าโทษใครจริงๆขายยำแล้วดิกไปตัดดาวเรืองแล้วมาโทษใครไม่ได้สั่งไปตัดดาวเรือง เห็นไหม เห็นไหม ก็ทำได้เห็นไหมแล้วรสชาติที่คายตะขาบไป28ตัวลูกค้าสวัสดีจ้าลูกค้าจ๋าสั่งเลยนะคะลูกค้าขาวันนี้แซลมอนเลิศมากในส่วนของแซลมอนสีสดมากลูกค้าขาถ้าลูกค้าสั่งแซลมอนนะแม่ค้าจะแนะนำว่าแซลมอนน่ะมันจะเข้ากับน้ำยำที่ไม่ใส่ปลาร้ามันจะอร่อยกว่าค่ะลูกค้าขาด้วยเนื้อปลามันจะออกมีส่วนของคาวใช่ไหมถ้าเกิดไปโดนปลาร้ามันก็จะยิ่งคาวเข้าไปใหญ่ต้องเป็นน้ำยำแบบ original จะเลิศ จริงๆเพราะฉะนั้นขีดไปแซลมอนไม่ล้า <laughs> สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีค่ะ อันนี้หรือเปล่าจากพัทยาป่ะ จากไหนวะ <laughs> ว้าว เซตเดิม สวัสดีจ้า อันนี้รอบที่3แล้วใช่ไหม อุ้ยตายแล้วสวัสดีค่ะลูก มาหาแม่มาลูกมากินนมแม่
ต้องผ่านคุณย่า
มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไหนมานี่สิลูกอุ้ยหล่อไหมหล่อมานี่มาขึ้นมานี่สิเฮ้ยมันหล่อแต่เด็กแล้วเฮ้ย โอ้โหทุกคน โอ้โห มันเกินไปอะลูก เฮ้ย เฮ้ยนี่อายุเท่าไหร่เนี่ยลูก12เฮ้ยหน้าได้มาก ได้มากแม่เชิญข่าวโต๊ะเดิมเอาโต๊ะเดิมไม่ได้แล้วลูกค้าโต๊ะเดิมมีคนไปนั่งแล้วครับ ไปโต๊ะนี้ได้ไหมลูกค้าจ๋า ได้ วันนี้ก็มากรมีคำทักค่ะ มาเดี๋ยวจัดการให้แม่ครัววิยูระเบียนรับลูกค้าให้มานี่ ดีใจที่ชอบ ลูกค้า มาแล้วแม่ครัววิอยู่แล้วกูจบเล่น อันนี้รอบ3แล้ว โยโยโย แม่ แม่ขาววันนี้แซลมอนมีนะ อยากให้ลองกินแซลมอนเดี๋ยวนี้ใส่น้ำปลาร้ากินกันแล้วใช่ไหมอันนี้เอารสชาติแบบไหน อ๋อเหรอใส่ปลาร้าใช่ไหม หัวของเบา ดีมากเลยอ่ะ เอาเครื่องดื่มอะไร เอาเหล้ามาปะเนี่ย ได้เอาเหล้ามาเปล่า ยังไง ยังไงไปเอาเหล้ามาสิ จ้าจ้าน่ารักมากเก๋ๆ
ไป
จ้าจ้าครับผมไก่หนึ่งชิ้นไอ้ไก่หนึ่งชิ้นหรือว่าไก่หนึ่งจานนะ ได้ลูกค้าลูกค้าจะเอาอะไรดีจะบอกแม่ค้าเดี๋ยวแม่ค้าเชียร์ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่แม่งในร้านเลยค่ะ
พี่ไปเอาน้ำจิ้มพี่กลับคืนมา
ได้จ้าสวัสดีจ้าลูกค้าได้แล้วเนาะลูกค้าก็ดื่มอะไรคะ ลูกค้าไม่เอาเครื่องดื่มกันเหรอ ลูกค้าไม่กินเบียร์เหรอ เอาเปล่าเอาหัวแต่วันหนึ่งหน่อยๆน่ารักน่ารักคุณลูกกุ๊กกิ๊ก สักขวดไหม วันนี้พอก่อนเพราะเมื่อคืนหนักแล้ว ไก่นะคะลูกค้าจ๋านี่จ้า
เหรอ
นั่งกินที่นี่ก็ได้นะแล้วเดี๋ยวเขาไปต่อสตางค์
ต้มยำกุ้ง โคน
ไม่ต้องมายุ่งกับเขาทำยำไป แม่กูมันกูสะใจ กูสะใจตรงนี้แหละทำไปก่อนเดี๋ยวยุ่งเดี๋ยวฉันขึ้นไปเอง ตอนนี้ยังไม่ยุ่งทำไปเลย เดี๋ยวถ้ายุ่งยุ่งปุ๊บเดี๋ยวอีเวียขึ้นไปฉันไล่ลงมาอยู่ข้างล่าง จ้าจ้าจ้า
ต้มยำกุ้งน้ำข้น มีกุ้งมังกรให้เขาไหมตัว
วันนี้มีกุ้งมังกรตัวเยอะไอตัวยืยอยู่
350
ไอ้นี่อยู่มาแรกไม่เคยจำราคา ที่ไม่เคยจำ
ไม่ก็หนูบอกไปว่า 350
เอาเมื่อกี้ฟังไป300ว่ะ
350
หรือว่าแม่กินไม่หมด
ไปเอาเครื่องดื่มมาเร็วอันนั้นน้องชื่ออะไรพี่เบย์ไม่รู้เลยอ่ะ
ของหวานสั่งได้เลยนะคะ
ชื่ออะไรนะ ฮะ ชื่อน้องเพจตายห่า คนบ้าเลยคาบไก่ยังโล
เอาไปส่งลูกค้า
จ้า ได้เลยทั้งหมดกี่บาทคะ
เอายาตอนนี้
ลูกค้าจ๋าได้แล้วจ้า ลูกค้าเป็นยังไงบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวค่ะทุกวันค่ะลูกค้าขา ได้แล้วค่ะ จะไปไหนต่อเนี่ย เหนื่อยไหมทำงานวันนี้ เดี๋ยวไปเอาบิลไปทอนแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา นะ รับมา 1,000 บาทค่ะยอด46ได้แตงอยู่ไหนเนี่ย ไก่พี่วีทำยำวิทำเลิศโอ้ ลูกค้าเงินทอนจ้ะลูกค้าจ๋า ทอน540 บาทค่ะลูกค้า ขอบพระคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ยัง อ๋อ ขับรถดีๆเด้อ ไปแล้วโอเคไปแล้ว <laughs> ทำได้ทำได้ นะ